ดิฉันขอขยับมาอีกหนึ่งเรื่อง ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นปมประเด็นของเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความเกลียดชังหรือเปล่า มันละเอียดอ่อนมากคุณผู้ชมเรื่องของเด็กชายวัย 13 ปี
ครับ
ที่ถูกตำรวจไปจับหลังเคารพธงชาติ และจากที่น้องใส่เครื่องแบบชุดลูกเสือ ต้องใส่ชุดลำลองไปรเวทและก็ถูกตำรวจคุมตัวไป เพราะว่าอะไรเพราะแม่เขาเป็นเขมรและน้องก็เป็นเขมร
ครับ
และโดนข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเตรียมผลักดันกลับเข้ากัมพูชาเหมือนเดิมคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เสียงแตกบางคนมองเรื่องสิทธิเด็ก
ครับ
ห่วงเรื่องเด็กบางคนบอกว่าเอ้ยไม่ได้เป็นเขมรก็ต้องกลับเขมรสิ
ก็เข้าใจเรื่องของเจ้าหน้าที่ <laughs> คือการบังคับใช้กฎหมายอ่ะ
ใช่
แต่บางทีการใช้กฎหมายมันก็ต้องดูทิศทางด้วยนะดูความเหมาะความสม อย่างกรรมการสิทธิมนุษยชนเองออกมา take action ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะเพราะเรื่องนี้มันกระทบจริงๆคือน้องก็
ใช่ใช่ เนี่ย
คือดูก็รู้ว่าคือเขาก็ ตั้งใจเรียนมาคนไทย <laughs> บางคนนี่
เกรด 4 นะคะ
อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ว่านะฮะไม่ได้ว่าคนไทยแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่อง ที่น่าเห็นใจจริงๆ
จริงแล้วคลิปนี้โพสต์นี้คุณผู้ชมคะมันถูกแชร์ไป จนถึงขั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับแล้วก็ไปคุมขังน้องอะไรแบบนี้ต้องเล่าแบบนี้ต้นเรื่องถ้าใครตามกันมาแล้วคุณครูเป็นคนโพสต์ค่ะและครูก็เข้าไปกอดน้องคือครูโสพลจงบริบูรณ์เป็นครูโรงเรียนบัวเชษวิทยาจังหวัดสุรินทร์โพสต์ทั้งคลิปแล้วก็ภาพนะคะคุณผู้ชม เนี่ยครูยืนกอดน้องในโรงพักสภ.บัวเชษ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าพอตำรวจจับน้องในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเนี่ย เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต แม่เขาเป็นกัมพูชาค่ะแต่ว่ามาอยู่ในไทยตั้งแต่เด็กๆไม่เคยกลับไปกัมพูชาเลยแล้วน้องก็เติบโตที่นี่ใช้ชีวิตที่นี่คือในเมืองไทยจนกระทั่ง 13 ปีเข้าม.1 ค่ะน้องพูดเขมรไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเขียนภาษากัมพูชาก็ไม่ได้ ครูบอกว่าครูจุกอกค่ะ จุกอกที่เห็นลูกศิษย์ต้องเปลี่ยนจากชุดลูกเสือเป็นชุดไปรเวทเพื่อเตรียมไปฝากขังเอาไว้ที่ด่านกาบเชิงเพื่อรอส่งกลับ ประเทศลองฟังเสียงครูโสพลที่โพสต์ต้นเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ในมุมมองนะครับของครูที่ได้เห็นได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่เราเห็นเด็กเราอะครับใส่ชุดลูกเสือแล้วอยู่ก็ต้องถอดออก เพื่อที่จะถูกส่งตัวมาที่ตม.ครับแล้วก็ส่งกลับประเทศซึ่งเขาไม่ได้เติบโตที่กัมพูชาเขาพูดไม่ได้เขาเขียนไม่ออก เขาพูดไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ ก็เราก็คิดถึงว่าแล้วเขาจะไปอยู่ยังไงนะครับประกอบกับแม่เขาก็ได้พูดกับผมว่า ถ้าไปเนี่ย ไม่รู้จะอยู่ยังไงกูมันไกล เขาไม่ได้อยู่นานแล้วแบบนี้ครับก็นั่นแหละครับ ก็รู้สึกสงสาร
เห็นมีภาพน้องร้องไห้มากอดคุณครูตอนนั้นน้องพูดกับคุณครูว่าไงบ้างครับ
น้องไม่อยากกลับครับแล้วน้องก็อยากเจอเพื่อนครับอยากคุยกับเพื่อนเพราะว่ามันเพิ่งเลิกแถวอะครับแล้วก็อยู่ๆก็มาที่โรงพักเลยครับก็เลยอยากเจอเพื่อนนะครับแล้วก็ครูก็พาเพื่อนมาเจอครับประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมคะแต่ทีนี้กระแสมันก็ไปตีทางด้านของตำรวจเหมือนกันว่าอ้าว
ในมุมมองนะครับของครูที่ได้เห็นได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่ เราเห็นเด็กเราอะครับใส่ชุดลูกเสือแล้วอยู่ก็ต้องถอดออก
ทำไมถึงไปจับล่ะ เขามีเรื่องของสิทธิเด็กการคุ้มครองเด็กอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องหรือ
เพื่อที่จะ ถูกส่งตัวมาที่ ตม.ครับแล้วก็ส่งกลับประเทศซึ่ง
เรื่องนี้ผู้กำกับสภ.
เขาไม่ได้เติบโตที่กัมพูชาครับเขาพูดไม่ได้เขาเขียน
บัวเชษฐ์พันตำรวจเอกสราวุธศรีวิทูลศักดิ์ท่านบอกว่ายอมรับว่าหนักใจแต่ขอชี้แจงแบบนี้ตำรวจทำตามหน้าที่เพราะอะไรมีคนมาแจ้งว่ามีต่างด้าวเข้าผิดกฎหมายอยู่ตรงนี้ตรงนี้ชี้พิกัดเราเป็นตำรวจก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะคะแต่ถ้าหากว่ากลับไปประเทศแล้วทำสิ่งที่ถูกต้องเข้ามาอย่างถูกกฎหมายก็พร้อมดูแลและก็ประสาน
อืม
ให้กลับเข้ามาประเทศได้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือในมุมตำรวจแต่ตำรวจเปิดเผยนะคะว่าหลักฐานที่แม่มีเนี่ยพอไปตรวจแล้วพบว่าใบไอ้ border pass ที่เข้ามาที่ช่องสงามศรีสะเกษเนี่ยมีแต่ไม่มีการปั๊มฝั่งไทยก็ถือว่าคุณเข้ามาโดยไม่ถูกต้องและพ่อเด็กทราบว่าเป็นแค่พ่อเลี้ยงนะคะคนไทย
ครับ อืม อืม
และส่วนแม่เป็นแม่เขมรแล้วเขาก็อยู่กินมาแล้วก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่3 ขวบค่ะเอาเป็นว่าณเวลานี้นะคะก็เห็นว่าทางหน่วยงานของรัฐช่วยเหลือแล้ว
ครับคือจริงๆนะตำรวจก็ต้องเข้าใจเขานะถ้าเจอหลักฐานแค่นี้นะแบบเนี้ยก็เป็นคนเขมรก็ต้องผลักดันถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ด้วยความเป็นเด็กเรื่องความที่เขาเป็นคนที่เข้ามาและเจตนาดีมีทางช่วยไหม
อืม
มันต้องระดับนโยบาย ที่ต้องให้ลงมาอย่างเมื่อวานหลังเกิดเรื่องมี action เต็มไปหมดนะครับกรรมการสิทธิมนุษยชนออกแถลงการเลยนะฮะว่าอันนี้ขัดต่อหลักสิทธิเด็กประมวลกฎหมายอาญาด้วยไม่มีหมายจับด้วยเป็นไม่มีเหตุซึ่งหน้าอีกต่างหากเด็กมีสถานะเป็นเพียงผู้ติดตามแม่เข้าเมืองตั้งแต่เล็กไม่มีเจตนาหลบหนี การเข้าไปจับกุมเด็กในโรงเรียนอันนี้แน่นอนถ้ามองในเชิงจิตวิทยามันเป็นการสร้างบาดแผลคุณเป็นคุณคุณอายไหม
อืม
ถูกไหม
ค่ะใช่
มันเป็นการสร้างบาดแผลเพราะฉะนั้นกรรมการสิทธิ์ใน action แบบนี้รัฐมนตรีศึกษาคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ เขาออกมาพูดแล้วนะครับบอกเสียใจจริงๆกับเรื่องนี้เพราะเธอก็เป็นแม่ นะฮะยิ่งเป็นความทุกข์ใจเข้าใจนะครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลเด็กนะครับให้ได้รับการศึกษา รัฐมนตรีพม.คุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็ออกมา take action ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะว่าจะต้องให้เด็กได้รับการศึกษาจัดที่พักอาศัยให้อันนี้คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ไม่ว่าจะสัญชาติเชื้อชาติใดนะครับแต่พม.เนี่ยไม่มีอำนาจหน้าที่ในการให้สัญชาติใครก็เป็นเรื่องของมหาดไทย มหาดไทยว่ายังไงบ้างคุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรติเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกมายืนยันไม่มีการผลักดันนักเรียนสัญชาติเขมรหรือแม่กลับประเทศครับ เป็นการผลักดันผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายออกนอกประเทศนะฮะก็มีเงื่อนไขผ่อนผันได้สามารถขยายกรอบระยะเวลาได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้หลายคนหลังจากเป็นข่าว หลายหน่วยงานก็ออกมา take action
ใช่
ประเด็นหลังจากนี้คือเด็กคนนี้เป็นเขมร 100% จริงไหมมันเริ่มมีดราม่าใช่ไหมเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
มันเริ่มมีกระแสออกมาว่าเป็นเขมร 100% จริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพราะว่าจนทีมข่าวช่อง8ของเราก็ไปตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมขอไปคุยกับคนที่ถูกระบุว่าเป็นพ่อเลี้ยง
ใช่
นายสิริโชคเผ่าเพ่งอายุ67ปีนะคะ เจ้าตัวบอกว่าหลายปีก่อนผมไปเที่ยวและรู้จักกับเมียกัมพูชาคนนี้ซึ่งเป็นแม่ของเด็กเนี่ยคบกันได้15วันเมียตั้งท้องค่ะก่อนที่เมียจะกลับกัมพูชาแล้วก็ไปคลอดลูกที่นั่นพอคลอดลูกใบแจ้งเกิดเนี่ยใส่ชื่อพี่ชายก็เลยเป็นชาวเขมรเพราะใบสูติบัตรเนี่ยพ่อของเด็กเป็นชาวกัมพูชาภรรยาไปคลอดที่นั่นเขาใส่ชื่อพี่ชายของเขาเอาไว้เป็นพ่อของลูกหลายคนก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วทีเนี้ยพอลูกมาอยู่ที่ไทย ไม่ไปจัดการเรื่องเอกสารให้ถูกต้องล่ะเขาบอกเขาไม่มีเงินเพราะการขั้นตอนการที่จะเปลี่ยนสัญชาติมันต้องจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
20,000 ถึง 30,000 บาทเขาไม่มีเงินตรงนี้ค่ะ ก็ทราบว่าเดี๋ยว ทางด้านของคุณสิริโชคพ่อเลี้ยงเขาจะไปเจอลูกเพราะน้องเนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางพม.นะคะบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ลองฟังเสียงพ่อ คนนี้หน่อยนะคะคุณสิริโชคคุณผู้ชม
ผมก็กลัวจะ ไม่จริงอย่างนี้แต่ว่าลูกผมแหละแต่ว่า เอากัน15 วันเองเขา ประจำเดือนเขาไม่มานะ
อืม
ครับเดี๋ยวนี้ก็
ถ้าตำรวจให้ตรวจอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราพร้อมที่จะตรวจไหมพ่อ
ครับพร้อม อย่างเลยพาไปจดแล้วเขาบอกว่าเสียเงินเยอะเขายังไม่จดให้ช่วงนั้นนะ
แต่เรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นลูกของเรา
ก็ 70-80% นี่แหละแต่มันไม่ถึง100
นี่ค่ะ
หมายถึงก็ไม่มั่นใจ แต่เป็นไปได้ไหมถ้าพูดจริงเป็นไปได้ไหมที่เด็กคนนี้จะมีครึ่งหนึ่งเป็นคนไทย ก็เป็นไปได้นะถ้าตามเขาพูดนะ ใช่ไหมแต่
แต่ใบเกิดของน้องอ่ะพ่อเป็นกัมพูชาไงคะแต่มาทราบว่าเมียใส่ชื่อพี่ชายอะไรแบบนี้มันก็ดูแปลกๆนะคุณผู้ชมแต่แกก็พร้อมนะคะคุณสิริโชคบอกว่าเอาล่ะทุกคนจะมองว่าผมเป็นพ่อเลี้ยงแต่ผมยังเชื่อว่าผมเป็นพ่อแท้ๆผมก็พร้อมตรวจ DNA ถ้าผลออกมาเป็นยังไงผมก็พร้อมน้อมรับแล้วก็จะเลี้ยงน้องต่อไปเพราะผมก็รักเด็กคนนี้เหมือนลูกแท้ๆ
ครับ คือตอนนี้ก็คงต้องอยู่ในกระบวนการเพราะเด็กก็ได้รับการดูแลแล้วอยู่ในเมืองไทยเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่เองก็เดี๋ยวจะเข้าไป หลายๆเรื่องให้ต้องทำนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของการดูแลเรื่องของการช่วยเหลืออะไรต่างๆแบบนี้สุดท้ายเนี่ยจะนำไปสู่การพิสูจน์สัญชาติหรือเปล่า
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง